วันนี้เรากำลังอยู่กับ Honda HRV 1.8 ตัว RS ค่ะพี่ ตัวท็อปสุดตารางเลยนะคะ รถปี 2018 คันนี้เลขไมล์เพียง 88,000 โลนะคะ ผ่อนเพียง 1,600 บาท ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจบอกเลยดูคลิปนี้ให้จบนะ รีวิวทุกซอกทุกมุมเลยพี่ๆขาไม่ว่าจะเป็นภายในภายนอกโครงสร้างตัวรถ รีวิวให้แบบละเอียดเลย ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจเดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคย เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือ2นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะลูกหมูนะคะพามาดูนะคะ Honda HRV 1.8 ตัว RS ค่ะพี่ คันนี้รถปี 2018 นะ แต่เลขไมล์เพียงนะ 88,000 โลเท่านั้นนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ได้เป็นสีขาวด้วยนะมินิมอลมินิใจมากๆเลยสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะอยากมาทดลองขับนะ หรืออยากมาชมรถตัวจริงนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพค่ะพี่นะ และสำหรับพี่ๆท่านไหนนะที่ไม่สะดวกเดินทางมาดูรถนะคะ แต่ว่าอยากได้รถอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกล ไม่สะดวกเดินทางมาที่กรุงเทพ ดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อได้เลยนะคะลูกหมูมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้นะคะ รับรถนะคะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วย ถ้าไม่สะดวกเดินทางมารับรถนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆนะคะ แล้วก็เป็นสีขาว รถปี 18 แต่เลขไมล์เพียง 88,000 โลนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 629,000 ผ่อนเพียง 16,000 10,600 นะคะ ขออภัยด้วยนะ คันนี้นะคะจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นไฟหน้า Full LED มีไฟ Daytime ไฟ Daylight เรียบร้อย ตัวกระจังหน้านะคะ มีโครเมียมมาให้เส้นใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ ตรงด้านล่างเนี่ยนะคะจะเป็นสีดำตัดกับตัวรถนะคะ คันนี้มีสเกิร์ตมาให้ด้วยนะ ชุดแต่งเรียบร้อยแล้วโป่งคุมล้อแนบชิดสนิทแบบนี้เลยค่ะพี่ คันนี้ได้แม็กปัดเงา two-tone อันเดิมอัลลอยเดิมโรงงานนะคะ พี่ๆ คันนี้ยางปี 2023 แล้วเรียบร้อยนะ สภาพเนี่ยอาจจะดูเลอะนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะ ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานแต่อย่างใดเลย กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ มี lane watch ให้ด้วยนะ คันนี้นะคะเป็น lane watch เนี่ยเป็นมุมอับเนาะสำหรับไว้มองมุมอับนะคะ คันนี้นะโครงสร้างประตูค่ะพี่ดูได้เลย ไม่มีร่องรอยการบุบการบี้แต่อย่างใดเลยนะคะ สวยงามนะคะ ซึ่งนะคะบอกเลยว่ารถที่เพชรยนต์เป็นรถเกรด A มานะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยค่ะพี่ว่ารถของเราไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเป็นเครื่องตัดต่อกอใหม่แน่นอน โครงสร้างฝั่งประตูฝั่งนี้ หัวน็อตต้องไม่มีร่องรอยการขยับรอยขันรอยไขนะคะ รถของเพชรยนต์บอกเลยว่าเป็นรถเกรด A แน่นอนนะคะ ไม่งั้นนะพี่ๆ ไม่ได้รางวัลนะคะแชมเปี้ยนนะคะ of the Year 2024 ของ TDB แน่นอนนะบอกเลยว่ารางวัลนี้นะคะ แข่งกับ dealer มากกว่า 3,000 แห่งนะที่เป็นรถมือ 2 ในประเทศไทยนะคะ เพชรยนต์ได้อันดับหนึ่งพี่ๆมั่นใจได้เลยว่ารถที่เพชรยนต์ของเรานะคะ ได้รถคุณภาพดีแน่นอน ซื้อไปนะคะ ได้ทั้งความสบายใจแล้วก็ได้ทั้งรถคุณภาพดีนะคะ ด้านหน้าเนี่ยคอนโซลตรงนี้ก็จะเป็นแอร์ให้นะคะ หน้าจอยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยพี่ๆนะ จอ Android นะคะ มีกล้องถอยมีเซ็นเซอร์ให้แล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ Air Auto เกียร์ออโต้เบรกโฮไฟฟ้าแล้วพวงมาลัยได้เป็น multifunction มี cruise control ให้ด้วยนะคะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นซันรูฟยาวถึงห้องโดยสารด้านหลังเลยนะ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่ามากๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะคะ ด้านหลังก็สามารถพับเบาะได้เช่นเดียวกันนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ เวลาไปเที่ยวนะ ไปแคมปิ้งหรือไป outing ด้านนอกนะคะ เวลาใช้ขนของนะ สามารถพับเบาะได้เบาะด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายได้เป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ อ่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดให้ นะคะ ด้านหลังเนี่ยก็คือเก็บสัมภาระเก็บของได้เยอะนะคะ อุปกรณ์เครื่องมือมีให้ครบครันเลย ฝาท้ายเดิมโรงงานค่ะพี่ไม่มีรอยขันรอยไขรอยขยับแต่อย่างใดเลยนะอาจจะมีฝุ่นเล็กน้อยนะคะ ไฟท้ายเดิมโรงงานค่ะคันนี้นะคะสวยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ด้านหลังมีกล้องให้แล้วเรียบร้อย ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ไฟท้ายเดิมโรงงานไม่มีรอยเหลืองไม่มีรอยแตกแต่อย่างใดเลย สวยงามครบสมบูรณ์แบบนะคะ ผ่อนเพียง 1,600 นะคะ กับ CHR ไม่ใช่ กับ HRV นะ HRV 1.8 ตัว RS รถปี 18 นะคะ ได้เป็นกุญแจ keyless ปุ่ม push start แบบนี้เลย นะ ได้กุญแจ keyless แบบนี้ปุ่ม push start ค่ะพี่ เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ เบาะนะคะ ฝั่งคนขับเนี่ยจะได้เป็นเบาะไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยด้วยนะคะ ประตูโครงสร้างฝั่งนี้นะคะ เดิมนะ เดิมทั้งคันนะคะ บอกเลยว่าสวยงามนะคะ ยิ่งเป็นพนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจรายได้2เท่าของค่างวด ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องใช้คนค้ำเลยค่ะพี่ๆ ปุ่ม push start จะอยู่ตรงนี้ นะคะ พวงมาลัยเนี่ยได้เป็น multifunction มี cruise control ให้ด้วยทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็มีนี่ option ให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้นะ เรียกได้ว่านะคะ สวยครบสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ หน้าจอเชื่อมต่อมือถือได้นะคะ วิทยุ FM AM Bluetooth ได้หมดเลยนี่เลยนะคะ เชื่อมต่อได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยพี่ๆค่ะคันนี้ Air Auto ด้วยนะคะ แล้วก็ได้เกียร์ออโต้นะคะเบรกโฮไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยพี่ๆ สวยครบคันเลยนะคะ ด้านบนถ่ายให้ดูแล้วเนาะก็จะเป็นซันรูฟยาวถึงห้องโดยสารด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ กระจกตรงนี้สามารถปรับนะคะ ปรับเลนได้นะ ปรับเลนแล้วก็นะคะ ปรับแสงได้หมดเลยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวเรานะคะไปดูหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยนะ ขออนุญาตนะคะ move ตัวเนาะไปกันที่หน้าห้องเครื่องกันต่อเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ ว่าหน้าห้องเครื่องเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนนะคะ ว่าโครงสร้างเดิมไหมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ โอเคค่ะพี่ๆเดี๋ยวเรามาต่อกันที่หน้าห้องเครื่องเลยนะคะ อย่างแรกให้ดูตัวฝากระโปรงนะคะ แล้วก็แก้มสองข้างคานเดิมทั้งหมดเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับรอยขันรอยไขนะคะฉนวนกันความร้อนมีให้ครบคันแบบนี้นะคะ ไม่มีรอยโป๊สีแต่อย่างใดเครื่องหมายมกยังอยู่ครบคันนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวานะคะคันเดิมค่ะพี่หัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับเลยคันนี้เป็นเครื่อง 1.8 นะคะ หรือ 1,799 ซีซี 141 แรงม้าค่ะพี่คันนี้แบตเตอรี่ของเหลวทุกอย่างเดี๋ยวลูกหมูจัดการให้นะคะ ไม่ต้องห่วงเลยทางเราดูแลให้อย่างดีเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเลยนะคะว่า Honda HRV 1.8 ตัว RS คันนี้รถปี 18 ไมล์ 88,000 โลเท่านั้น สวยงามคุ้มค่าน่าใช้แน่นอนนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะ ที่อาชีพไม่ชัดเจนแต่มีบัตรเครดิตสามารถทักหาลูกหมูได้เลยที่เบอร์ 0930698581 หรือจะแอดไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยว่ามาหาลูกหมูไม่มีผิดหวังค่ะพี่ช่วยทุกคันดันทุกเคส ของแถมประมาณ 7 รายการนะ ถ้าพี่ๆสนใจรีบทักรีบโทรหาลูกหมูได้เลย วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของลูกหมูนั่นเองนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ